วันนี้จะมาทำผัดหมี่กะเพราไก่จ้า ก็ได้ผงรสดีจากไทยเลนนะจ๊ะ หมดแล้วก็ค่อยว่ากัน ส่วนอันเนี้ย นี่ไม่เคยกินอะซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต เห็นเส้นเล็กๆเหมือนแบบหมี่ที่เมืองไทยผัดหมี่ที่เขาผัดกันก็อยากลอง นอกนั้นก็ใช้ตามนี้เลย เกลือพริกไทยแล้วก็ผักใส่ตามที่ชอบตามสไตล์ของทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวไปผัดกัน Alexa, set timer 5 minutes. 5 minutes starting now. ในซองเขาบอกว่า ให้ต้ม 3-4 นาที อันนี้ชอบเบิ้ลแอมชอบบวกนิดนึง 5 นาทีแล้วกัน จะได้นิ่มๆเนาะ Alexa stop ครบ 5 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาผัดกันนะ คือเราก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะ ผัดออกมาเยอะแน่เลยอ่ะ น้ำมันจ้า
เส้นหมี่ผัดกะเพราไก่เสร็จแล้วจ้ะ มาฟังคุณผู้ชาย confirm หน่อยละกัน
อร่อยมาก